กิจกรรมกลางแจ้ง เกม กรอกน้ำใส่ขวด อุปกรณ์ได้แก่ ขวด กะละมังใส่น้ำ และช้อนนะคะ เริ่มเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆมาวอร์มร่างกายก่อนนะคะ ให้เด็กๆจับเอวค่ะ แล้วก็ บิดเอวไปทางซ้ายขวาให้ครบ10 ครั้งก่อนนะคะ นับพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5
6 7 8 9 10ค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆวิ่งวอร์มอยู่กับที่10 ครั้งด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสร็จแล้วให้เด็กๆไปทำกิจกรรมต่อเลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เรามาพบกันในเกม กรอกน้ำใส่ขวดนะคะ เด็กๆ อุปกรณ์นะคะ เด็กๆมีน้ำค่ะ น้ำใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ขวดค่ะ ขวดพลาสติก นะคะ แล้วช้อนนะคะ พอเตรียมพร้อมกันแล้วเราเริ่มเลยนะคะ เด็กๆทำตามคุณครูค่ะ ยกน้ำใส่ขวดเลยค่ะ เด็กๆสามารถทำกิจกรรมนี้กับคุณพ่อคุณแม่หรือพี่ชายหรือน้องก็ได้ค่ะ ถ้าใครมีน้ำ ได้เยอะ ได้น้ำมีมากก็เป็นผู้ชนะนะคะ ทำแข่งกับน้องก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ เด็กๆ สนุกไหมคะเด็กๆ ใครได้น้ำมากจะเป็นผู้ชนะนะคะ เราจะจับเวลาก็ได้ค่ะเด็กๆ จับเวลากับคุณพ่อคุณแม่ ใครได้น้ำมากจะเป็นผู้ชนะ กิจกรรมนี้นะคะ ทำให้กล้ามเนื้อมือเราแข็งแรงนะคะ
เด็กๆจะได้เขียนหนังสือได้ สวยงามใช้กล้ามเนื้อมือนะคะเด็กๆเสร็จแล้วเรามาพบกันกับกิจกรรมหน้านะคะเด็กๆนะ สวัสดีค่ะ
เด็กๆ เล่นเกมแล้วอย่าลืมส่งคลิปน่ารักน่ารักมาให้คุณครูชมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ